สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู บี เค Hedge Fund ค่ะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อคืนนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะคะในกรอบแคบนะคะ โดยหุ้นกลุ่ม Growth Stock ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Tech หรือ Communication Service เนี่ยก็ยังเป็น sector ที่ดันให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ค่ะทำ all time high ต่อได้นะคะ ทั้งนี้ค่ะ ตลาดก็รอ earning ของ Nvidia นะคะ ที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้และเป็นบริษัทหรือว่าเป็นบริษัทสุดท้ายนะคะในใน Magnificent Seven นะคะสำหรับการประกาศ earning season นี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีก key highlight นะคะที่จะชี้ถึง bullish market ได้นะคะสำหรับตลาดหุ้นอเมริกา และรวมถึง global demand นะคะสำหรับกลุ่ม chip maker ด้วยค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ก็ทำ new high มาหลายครั้งแล้วนะคะในปีนี้หลังจากที่มีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐมากถึง สิบสอง trillion ตั้งแต่ปลายตุลาคมที่ผ่านมา จากความคาดหวังเรื่องของ soft landing นะคะสำหรับเศรษฐกิจแล้วก็ disinflation หรือเงินเฟ้อที่ลดลงมาและรวมถึงการลดอัตราดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ ก็เลยส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ซึ่งนอกจาก earning ที่ดีกว่าที่ประเมินไว้นะคะ ออกมาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็ถือว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่แม้ว่าจะเห็นการชะลอตัวลงบ้างในบาง sector แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ recession นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ การ buy back ค่ะ ของกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ ยังคงเป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ราคาหุ้นค่ะทำ new high ได้ทำ new high ใหม่ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยทางวิลสันของ Morgan Stanley นะคะ เขาก็มองว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์นะคะ จากนี้หรือประมาณ หนึ่งร้อย จุด ภายในเดือนมิถุนายนนี้นะคะทำให้มีการเปลี่ยนเป้าหมายของเขานะคะ จาก bearish นะคะ ที่มองว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะลงไป สี่พันห้าร้อย จุด ก็กลับมาเป็น bullish อีกครั้งนะคะ ที่ ห้าพันสี่ร้อย จุดค่ะสำหรับเป้าหมายปีนี้ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ จากตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยี่สิบ แห่งนะคะ มี สิบสี่ แห่งนะคะ ตอนนี้ที่แตะระดับใกล้กับ all time high แล้วนะคะ โดย เอ็ม เอส ซี ไอ ACWI นะคะ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ เนี่ยทำ all time ทำ new high เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และดาวโจนส์ก็ทะลุ สี่หมื่น จุดเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีนะคะ รวมถึงยังมียุโรป แคนาดา บราซิล อินเดีย ญี่ปุ่น และออสเตรเลียนะคะ ที่ใกล้กับระดับ all time high เช่นกันค่ะ ต้องบอกว่าตามที่เราเคยอัปเดตไปในหลายคลิปนะคะ รวมถึงมุมมองตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะ ว่าปีนี้เป็นปีที่เหมาะสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้น เนื่องด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลออกจากพวกเงินฝากหรือแม้กระทั่งตราสารหนี้นะคะ ซึ่งก็ส่งผล ซึ่งก็จะให้ผลตอบแทนที่เริ่มจะลดลงแล้วนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยมีเม็ดเงิน หก trillion นะคะใน Money Market Fund เนี่ยไหลกลับเข้ามาในตลาดหุ้นนะคะ ก็คือออกจากตราสารหนี้แล้วก็ไหลกลับเข้ามาในตลาดหุ้น ซึ่งนักลงทุนค่ะ อาจจะใช้กลยุทธ์ buy and hold ได้นะคะสำหรับปีที่ตลาดหุ้นมันปรับตัวได้ดี และอีกทางหนึ่งค่ะ ก็อาจจะใช้ absolute return ได้นะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมค่ะ Fidelity ค่ะเขาชี้ว่าภาพรวมของวัฏจักรยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะ แล้วก็การที่ตลาดหุ้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะจากปีนี้จนถึงปีหน้า ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ไม่เห็นการปรับตัวลดลงต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ใน สามร้อยสิบเอ็ด วันเลยนะคะ ซึ่งถือเป็นแนวรับที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เลยทีเดียว และแม้ว่าตลาดหุ้น และแม้แต่ตลาดหุ้นจีนนะคะ ที่ต้องบอกว่าก็ อยู่ในจุดต่ำสุดแล้วก็มีความผันผวน คือพูดง่ายๆเป็น downtrend นะคะ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดก็ถือว่า มีการทำผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ ก็เริ่มกลับมา rebound ได้อีกครั้งนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ต้องบอกว่าด้วยเหตุนี้ค่ะ สถานะการลงทุนในตลาดหุ้นหลักทั่วๆโลกเนี่ย ก็ถือว่ายังค่อนข้างดีนะคะ แม้ว่า valuation จะเริ่มกลับมาตึงตัวแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังเชื่อว่ายังมีเม็ดเงินที่ไหลกลับเข้ามาในตลาดหุ้นเพิ่มเติมได้นะคะ โดยหุ้นกลุ่ม tech ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นตัวดึง เป็นตัวที่ drive ให้ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากจุดต่ำสุดเช่นเดียวกันนะคะ จากการหนีการเข้าสู่ recession ได้นะคะ แล้ว earning เนี่ยถือว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ โดย สาม ใน สี่ เนี่ยมีอัตรากำไรเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ทำให้คาดการกำไรในอนาคตสูงขึ้น ราคาหุ้นก็เลยมีการปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ประกอบกับ อี ซี บี แล้วก็ บี โอ อี ค่ะ มีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเร็วกว่าเฟดด้วยค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ การเร่งขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐค่ะทำให้ develop market นะคะ ถือว่า outperform มากกว่า emerging market นะคะ ก็ตามที่อัปเดตไปเมื่อวานนี้แล้ว spread ของ equity risk premium ค่ะ ที่กว้างขึ้นตอนนี้ค่ะ ก็กลายเป็นจุดดึงดูดให้เม็ดเงินลงทุนค่ะ ไหลกลับเข้าสู่ในเอเชียได้มากขึ้นนะคะ โดยณปัจจุบันค่ะจะเห็นได้ว่ามีเม็ดเงินไหลเข้าเกาหลีใต้ค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงจีนด้วยนะคะ ที่ได้ประโยชน์จากการ diversify port การลงทุนนะคะ โดยเฉพาะ ซี เอส ไอ สามร้อย ค่ะ ที่หันมาดูเทคนิคเนี่ยเราจะพบว่าตอนนี้ก็เป็น bullish cross room นะคะ ก็พูดง่ายๆผ่านเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันไปแล้วนะคะ แล้วเป้าหมายก็คือ สองร้อย เส้น สองร้อย วันนั่นเองนะคะ ถือเป็นการลงทุนคือเป็น index อีกอันหนึ่งที่น่าจะเป็นอีกเป้าหมายสำหรับการ allocate port นะคะ การลงทุนก็แนะนำให้ทยอยสะสมนะคะสำหรับการลงทุนในกองทุนในตลาดหุ้นเอเชียค่ะ แนวโน้มของดอลลาร์ค่ะ มีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงนะคะ เนื่องด้วย ยู เอส ten year swaption นะคะ ก็คือตัว สาม เดือนนะคะ option premium เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา มัน imply ได้ว่าอะไร imply ได้ว่า bond yield ค่ะจะปรับตัวลดลงมานะคะ ซึ่งก็หมายถึงดอลลาร์ก็จะถูกกดลงมาด้วยนะคะ เพราะว่ามี correlation ในทิศทางเดียวกับ bond yield นะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะคะ ที่ล่าสุดก็แตะที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะคะ โดยปัจจุบันค่ะ ก็บวกมาปัจจัยบวกก็มาจากดอลลาร์ที่อ่อนค่า geopolitics ที่ยังคงมีอยู่และล่าสุดค่ะ ผู้นำอิหร่านก็ประกาศเสียชีวิตนะคะ เนื่องจากเครื่องบินตก นอกจากนี้ค่ะการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนค่ะยังเป็นปัจจัยหนุนให้demand สำหรับทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นเนื่องด้วยการใช้ ทองคำเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ back นะคะค่าเงินหยวนแต่อย่างไรก็ตามค่ะ คนที่มี position อยู่นะคะตอนนี้ก็อาจจะแนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วนนะคะ เนื่องจากว่า upside อาจจะมีไม่ได้มากนักนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะจีนก็มีการประกาศตัวเลข แอล พี อาร์ นะคะหรือ Loan Prime Rate ไว้ที่ระดับเดิมนะคะ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันค่ะ รัฐบาลจีนก็มีการประกาศว่าอสังหาจีนค่ะยังเป็นปัจจัยเสี่ยงที่กดดันเศรษฐกิจจีนอยู่นะคะ เพราะว่าตัวตอนนี้การคลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างตึงตัวมากเลยนะคะสำหรับสภาพคล่อง เนื่องจากว่าไอ้ภาระหนี้ภาคอสังหาทำให้การขายที่ดินเนี่ยขายได้ยากมากขึ้น มันก็เลยทำให้รายได้ของรัฐบาลเนี่ยหายไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าต่ำสุดในรอบ แปด ปีเลยทีเดียว ก็ดังนั้นค่ะ หากรัฐบาลจีนเนี่ยต้องการกระตุ้นนะคะ เพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปั๊มเงินนะคะ พูดง่ายๆ เอาเข้ามาใส่ในระบบเพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะหารายได้ของรัฐบาลเพื่อมากระจายหรือว่ามาอุ้มตัวของภาคอสังหาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เรายังมองเรายังคงมีมุมมองเชิงบวกกับตลาดหุ้นจีนนะคะ เนื่องด้วยว่า valuation เนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกแล้วก็ราคาเนี่ยราคาถูกแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ growth ได้นะคะ จากที่มีรายละเอียดในการอัปเดตไปเมื่อวานนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ